พี่น้องเอ้ยเด้สองสาวเพิ่นก็นั่งอยู่นี่แหละเนาะ อืมไปพี่น้องนั่งเข้าไปร่มน้ำกันกับเพิ่น สบายดีเด้อสาวๆ
สบายดี
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะผู้สัมภาษณ์สิคืนได้บาทนี้ <laughs> ก็สาวๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้กับเมียสิบ่เข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุหมองสุบอนพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทย ฝั่งลาวแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันยามค่ำๆมื้อนี้พี่น้องเนาะยามค่ำๆตะเวนใกล้สิตกดินแล้วพี่น้องก็บ่ได้อยู่ทางใดดอกอยู่ทางบ้านผู้เจ้า บ้านเจ้าของเองเลยพี่น้องบ้านโคกใหญ่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะช่วงนี้จากกระแสแม่ฮ้างก็มาแห้งพี่น้องเนาะหรือว่าแม่ฮ้างแล้วก็ผู้สาวอะไรพี่น้องเนาะ ก็เปิดใจกันอื้อกระทึกเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็เพื่อการหลายๆเคสหลายๆคนกะ แบบว่าเปิดใจกะมันก็เป็นการดีพี่น้องเนาะ มันก็เป็นการดีที่ว่าเขาก็ได้รับหนึ่งกะเจ้าของผู้ที่เปิดใจให้แหละเนาะเพิ่นก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จาก คันสมมุติว่าเป็นผู้บ่าวกะ เพิ่นกะช่วยเหลือหลายอันหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะตัวอย่างบางเคสกะบ่มีโทรศัพท์เพิ่นกะ ฝากเงินซื้อโทรศัพท์ให้ซื้ออ่าแนวอยู่แนวกินให้เนาะเฮ็ดห้องน้ำให้มันก็เป็นการดี ดีกว่าที่เฮาสิปิดกั้นตัวเองเนาะยกตัวอย่างอันอย่างในกรณีที่ว่าบางคน เนาะอาจจะบ่กล้าแสดงออกบางเทื่อมันก็อายแน่บางเทื่ออีกอย่างเฮาก็อาจจะปิดกั้นตัวเองบ่อยากเปิดใจให้ผู้อื่นเข้ามาหาชีวิตเฮาสิอยู่แต่กับอดีตมันก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะว่าชีวิตคนเฮามันก็ต้องย่างต่อเดินต่อเนาะเฮาสิไปจมปักกับอดีตแบบว่าบ่กล้าเปิดใจบ่กล้าแสดงออกยังคิดยังเจ็บกับกับผู้เก่ามันก็บ่ได้เด้เนาะพี่น้องเพราะว่าผู้ชายน่ะก็บ่ได้มีผู้เดียวในโลกและก็บ่ได้คือกันเนาะผู้ชายในโลกนี่พี่น้อง มันก็บางคนก็ดีบางคนก็ชั่วแต่มันก็บ่เสมอไปเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละ สำคัญก็ ลองเปิดใจใหม่แล้วก็ตุชิตก็ได้มาพ้อเนาะเคสหนึ่งพี่น้องเอ้ยกำลังขี่รถขี่รถเลาะลิ้นไว้ซะตามบ้านนี่แหละ รถพอดีมาพ่อ เห็นอุ้มลูกอยู่พี่น้องเนาะเห็นสาวแก้วเพิ่นนั่งถ่ายอยู่เลยถามสาวแก้วว่า ม่อยพากันถ่ายหยังนี่วะพี่น้องพอดีเพิ่นก็ว่าถ่ายอ่า เพิ่นเปิดใจเนาะมีอ่า อ่าแม่แม่ฮ้างวานซะเลยเนาะพี่น้องเนาะ กับผู้สาวคนหนึ่งเพิ่นก็ เปิดใจว่าซะเนาะอยากอยากอ่าเจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิต ก็เลยให้ถ่ายทำ อ่าแล้วเอาลง YouTube เนาะบางเทื่อเพิ่นก็อาจจะได้พ้อคนดีๆและก็ได้รับ การช่วยเหลือพร้อมเพราะว่าทางเคสที่แม่ฮ้างนี่เพิ่นก็ทุกข์ยากอะไรพี่น้องเนาะขาดเคิน ข้าวปลาอาหารเนาะได้ยินมาคร่าวๆก็ โอเคปะเดี๋ยวสิพาไปล้มน้ำกันเลยพี่น้องเลยนี่เพิ่นก็นั่งอยู่ในเฮือนเพิ่นนี่แหละพี่น้อง นี่ เนาะตู้ชิดกะได้มาหาผู้สาวสองคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เมียอยู่เฮือนคือสิบ่ฮู้ดอกเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปพี่น้องไปไปลมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเด้สองสาวเพิ่นก็นั่งอยู่นี่แหละเนาะไปพี่น้องนั่งเข้าไปลมนำกันกับเพิ่นสบายดีเด้อสาวๆ
สบายดี
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะผู้สัมภาษณ์สิคืนได้บาดนี้ <laughs> ก็สาวๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้กับเมียสิบ่เข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเน็บรถเน็บเน็บใส่ไฟก็ได้เน็บใส่เจ้าก็ได้ใส่คอเสือเจ้า
ใช่
บีบแบบกลางบีบใส่หัวมันนะอืมสบายดีเนาะเบิดสองคนอีกแค่นึงเสื้อแดงชื่อหยังอันนี้สาวเสื้อแดง
ชื่อแปง
สาวแปง
แม่น
โอ้วันนี้ได้สะ
ชื่อเภา
สาวเผา
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ยงามคนละแบบเลยพี่น้องเด้ออ่าหนุ่มไทยหนุ่มลาวเนาะพี่น้องเนาะอืมเอาเอาถามชาวสาวแปงก่อนเนาะสาวแปงนี่อายุจักปีสาวแปง
ซาวสามปี
สาวสามปีบ่
โดย
โอ้สาวสามปีสาวแปงนี่อ่ามีครอบครัวหรือบ่
เคยมีก็เพิ่นบ่ติดต่อกลับมาแล้วเดี๋ยวนี้
อืมแสดงว่าอันนี้ลูกบ่นี่
อยู่ไทยพู้น ลูก โดย
อืมโอ้เจ้าก็อยากเว้านำบ่
<laughs>
โอ้เจ้าก็อยากเว้านำเนาะบักหลาเนาะอ่าบ่ให้แม่เว้าบ่อยากให้แม่เว้าอ่ะสาวแปงนี่คือเคยมีแล้ว
ผู้หญิง โดย เคยมีอยู่ไทยแหละ มาบ้านแล้วก็เพิ่นบ่ติดต่อมาเลยหั้นนะ
อืมไปอยู่นำกันอยู่ไทยบ่
โดย อยู่ไทยหนึ่งปี
แลเจ้ามาบ้านก่อนคือมาก่อนอ่ะนะ
มา มาคลอดลูก
โอ้มาคลอดอ่าลูกน้อย
บ่มาคลอดลูกนี่แหละ มาคลอดลูกว่าสิเฮ็ดบัตรลงนำหลัง และเพิ่นบ่ติดต่อกลับมาเลยแหละ ย้าแล้ว
ถ้าคู่มือนี้
โดย ถ้าคุมื้อนี้
ก็ เลยปะกันเลยบ่บัดนี้
โดย ปะกันเลย
ขาดกันแล้วบ่
ขาดแล้วบ่ได้ติดต่อเลย
อืมย่านว่าคันยังบ่ขาดแล้วมันสิคาใจได้เนาะเฮ็ดคลิปออกไปเลยมีผู้ติดต่อมาแล้วผู้เก่ากลับมาเฮ็ดอะไรซะเนาะ
บ่ได้ติดต่อเลย เพิ่นบ่ติดต่อเลยหั้นนะ
อืมเพราะว่าเห็นสาวแก้วพี่น้องเนาะเพิ่นมาสัมภาษณ์ว่า
แนมกล้อง
ทางสาวแปลงเพิ่นนี่ก็คือบัตรคือนี่ปัจจุบันนี่แบบว่าก็
อยากให้
เปิดใจบ่บัดนี้
โดย แม่
อืมเปิดใจแล้วพี่น้องเนาะสาวแปลงนี่มีสมมุติว่าเปิดใจนี่เจ้าก็มีอันทางช่องทางติดต่ออยู่บ่แบบว่าโทรศัพท์นี่มีอยู่บ่
มีก็มันอยากเพอยากพังก็
อืมสำเว้าง่ายๆก็บ่มีซะแหละเนาะ
ส่ำบ่มี โดย
มีก็มันก็อยากเพอยากหยังได้เนาะ
แม่น แต่โดนแล้ว ส่ำบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ สมมุติว่ามีผู้เพิ่นผู้บ่าวว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะมีผู้บ่าวสนใจนี่อ่ามีสเปคบ่สเปคบ่มีสูงขาวซั่นซี้มีบ่หรือว่าขอแต่เป็นคนดี
บ่มีสเปกนะแต่เบิ่งบ่ชอบสิมีผู้บ่าวแล้ว
ฮะโอ้ยอย่าเพิ่งตัดสินเจ้าของเลยเนาะ
อ้าว มีลูกแล้วนะ
เอออย่าเพิ่งตัดสินเจ้าของเนาะมีลูกกะ
ใช่
เฮาก็เป็นผู้สาวเด้ตอนนี้เนาะอืมมีบ่สเปค
สเปกบ่มี
บ่มีดอกเนาะว่าง่ายๆก็ขอให้ให้เป็นคนดีเนาะแล้วก็พร้อมจะอยู่อยู่กับเฮาว่าซั่นเนาะ
โดย โดย
ที่บ่ติเฮาว่าเฮามีลูกน้อยนี่แหละเนาะอ่าเป็นแม่ฮ้างนี่แหละซะอ้าวไปเอาไม้แล้วบาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิงงเด้มันหยังเด้พี่ปิดหน้าออกมาใส่ข่อยพี่ให้เพิ่นแนมเบิ่งข่อยพี่เนาะ
เอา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 
เพิ่นยังสิครัวไปอยู่เฮ้ยบักละพี่
พุ่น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 
พี่พี่ พี่
พี่พี่พี่
บ่สนใจ
เห็นแนวเห็นแนวแบบแบบแบบแนวบ่เคยเห็นเห็นแล้วงวกหน้างวกหลังเลยบาดนี้เอ้าอืม
ใช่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 
เฮ้ย
เบิ่งเอา
พี่พี่บักลาพี่
ถือหน่อยใช่มัน
อ่า
อื ม
คือเฮือนเฮือนเจ้านี่กะเฮือนเจ้าบ่หลังนี่
บ่เฮือนสาวเผาเพิ่น
อืมเฮือนสาวสาวเผาบ่
โดย โดย
อืมบัดนี้ถามสาวเผาก่อนเนาะบัดนี้สาวเผาอายุจักปีสาวเผา
เศร้าเอ็ดปี
สาวเอ็ดปีอืมเรียนจบเลยเนาะ
โดย แม่นหย่าแล้วง่ายๆก็หย่าแล้ว <laughs> บ่ขึ้นขันบ่ขันจบหรอกหย่าก่อน
เอา ออกก่อนเรียนฮอดห้องใดอะนะ
แม่น มหนึ่ง
มหนึ่ง
โดย
เลยตัดสินใจออก
แม่น
อ่าอายุสาวสาวเอ็ดปีเนาะอันนี้เฮือนสาวเผาเนาะอันนี้เนาะ
โดย
สาวเผานี่โสดคือกันบ่
แม่นโสด
โสดอืมโสดบ่เคยมีแฟนมาเลยบ่แต่แต่ใดมานี่แต่ใหญ่มานี่
ก็เคยมี
มีก็แบบว่าล้มลิ้นๆซื่อๆนั่นบ่
แม่นแบบลมดิ้นๆกันทางโทรศัพท์ซื่อๆ
อืมแบบว่าบ่ได้จริงจังถึงขั้นมาหากันอยู่ฮ่ำอยู่เฮือน
แม่น
อืมอ่าบัดนี้นี่แสดงว่าก็หลายๆคนนี่ยังมีโอกาสเนาะสมมุติว่าปล่อยคลิปออกไปอะนะมีโอกาสบ่
ก็อันนี้ก็ต้องลอง
อ่าเนาะพี่น้องเนาะสาวเผานี่มีสเปคบ่สเปค
คันสิว่าสเปกมันก็แล้วแต่แบบเราคุยเข้าใจกันหั้นนะ ลมกันเข้าใจกัน
อืม
มันก็บ่ปัญหาหรอกสเปกเรื่องสเปก
แต่ก็ก็บ่ให้ขี้ร้ายปานใดปานใดเด้เนาะก็ให้มัน <laughs> สมดุลกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหยอกๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสาวเผาเพิ่นว่าก็สเปคก็บ่ถึงขั้นว่ามีดอกเพิ่นว่าขอแต่ให้ลมและเข้าใจกันเนาะ
โดย
อื เรื่องอายุเด้จำกัดบ่ว่าบ่ให้เกินบ่ให้ใหญ่หลายหรือว่ามักผู้ใหญ่หรือว่ามักผู้น้อยเอาแบบใด
เอาผู้ใหญ่ก็แบบ
แล้วจะกินหยังกินบ่ได้
เขาเพิ่นก็เข้าใจเราอิหยัง คือแบบเด็กน้อยแบบที่ผ่านมาก็เคยลมอายุน้อยกว่า
อืม โอ้เคยล้มน้อยกว่าโพ
แม่น
แล้วมันแบบใดมันบ่รอดไปกันบ่รอด
<laughs> ไปกันบ่รอด
อืมแบบเวลาเราเครียดเขาก็บ่จักยั่วเอาเฮา
<laughs>
ซั่นนะเนาะอ๋อสรุปแล้วนี่คันผู้ใหญ่ก็ขอให้เพิ่นล้มและเข้าใจกับเฮา
แม่น
อืมเรื่องอายุเนาะ
โดย
เว้าง่ายๆสมมุติว่ามีซาจักสามหรือว่าสี่สิบปีนี่ก็สิได้อยู่บ่สิหรือว่าสูงโพดสามสิบลงมาซะบ่อันนี้บ่
โดยเอาแบบต่ำๆลงมา
อ๋อต่ำๆลงมาอีกแน่ประมาณให้สามสิบเนาะให้เกินสามสิบ
<laughs> โดย
อ่าเพราะว่าเพิ่นก็ยังเป็นสาวอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> อ่าเพิ่นก็ว่าง่ายๆก็เลือกเฮาก็ต้องเลือกแน่เนาะ
โดย
อ่าสำคัญก็ขอให้เลือกก็ให้เจอคนที่ดีเลยเนาะ
แม่น
สาวเผาเนาะ
แม่น
แล้วก็สาวแปลงคือกันเพราะว่าความหล่อนี่มันกินบ่ได้เนาะแม่นบ่อ่าหมอน้อยนี่ว่าแม่นแล้วเพิ่นว่า
โดย <laughs>
อ่าลูกชายบ่อันนี้
ลูกสาว
ลูกสาวโอ้คือคือว่าตัดหัวโลนให้คักเลยเนาะ
โดย ผมบ่มีผมบางแต่น้อย
อื มชื่อน้องหยังอันนี้
ผม
น้องปีใหม่
น้องปีใหม่โอ้ชื่อน้องปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะอืม
อมอย่างเดียว
คือสาวทางสาวแปลงนี่เพิ่นอยากเพิ่นก็อยากอ่าบ่อยากกล้าปานใดเพิ่นว่ายันเปิดใจก็ยันยันบ่มีเพิ่นก็แบบว่าเขาเอิ้นอิหยังก็ดูดูถูกตัดสินตัวเองก่อนเนาะสาวเผาเนาะ
แม่น
อย่าเพิ่งตัดสินเจ้าของก่อนแหมเนาะอ่าเผลอๆนี่จักว่าสิได้ก่อนจะเอาอันเผาอีกว่าจัก <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเฮือนเฮือนเชื่ออันเฮือนสาวแปลงอยู่ทางใดสะเฮือนเจ้า
อืมอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
อันนี้บ่
โดยไหม
อืมหลังไม้นี่พี่น้องเบิ่งชมให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอ
อยากได้ไม้ได้นี่
้
มันคือแทนบายนี่
คือยังเฮือนเฮือนสาวเผานี่คือสิสิมีครบเนาะ
โอ้ก็บ่ครบ <laughs>
ห้องน้ำมีหยังก็มีครบอยู่หรอกเนาะ
อ๋อ อันนี้ก็มีอยู่
อืมแต่ว่ามีก็เป็นของพ่อของแม่วันซะเนาะสาวเผาเนาะ
โดย
ของพ่อของแม่เพิ่นหามาแต่ใดแต่ไรพุ่นแหละเนาะ
แม่น
อืมคือยังสาวสาวแปลงเด้เฮือนชานมีครบอยู่บ่เบิ่งคือคือบ่เห็นห้องน้ำ
บ่มีห้องน้ำ
เอ้าบ่มีห้องน้ำเจ้าไปเข้าห้องน้ำอยู่ไสเจ้าเจ็บท้องแล่นไปทงนาพุ่นบ่
อันนี้นี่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 
ลูกเพิ่นก็อยากสอนนี่เนาะพี่น้องก็ว่าอยากกินนมบ่จัก
อยากนอน
โอ้
เคยนอนแต่เว้น
อืม
หาข้าวนำเรือนใกล้กันนี่แหละ
โอ้เข้านำคนเฮือนใกล้
โดย
อืม
ฮ้อนอากาศร้อน
อ่ะพี่น้องเอ๋ยเนาะลูกเพิ่นก็สอนแน่เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเฮาจังมาเยี่ยมมาลิ้นน้ำเพิ่นใหม่
นั่น
อ่าแล้วเฮาจังสิมาลิ้นน้ำเพิ่นใหม่เดี๋ยวสิซื้อนมมาฝากคนน้อยเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะมันยังว่าสิเมื่อผัดให้บาดนี้ข่อยสิเมื่อแล้วเจ้าสออยู่เฮ้ยเนาะอ่าเด็กน้อยอยากนอนพี่น้องเอ๋ยบ่ว่ากัน
บ่อยู่แล้ว
อืม
เอ้ยงามแท้เลย
ให้ให้ให้นี่นี่นี่
แน่กับมันเพิ่นบ่อยู่
เพิ่นอยากนอนเนาะมีแต่ว่าแนวใดก็เปิดใจเนาะเบิดสองคนเนาะ
เออ
อ่า
โดย
<laughs> เอาโดยข่อยกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยสบายดี
สบายดี
เป็นกำลังใจให้สาวแปงเด้ออ่าเอาไม้ให้ข่อยแน่เนาะ
เอา
พี่น้องเอ้ยกลับก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยไปหลังจากที่เฮามาลิ้นเลาะลิ้นน้ำสาวๆแล้วก็สิกลับเฮือนนะบาดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่สภาพหนทางพี่น้องมันดีบ่ที่มันยากพี่น้องเอ้ยสภาพหนทางบ้านตู้ชิดพี่น้องเอ้ยเนาะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าก็ยังอยู่บ้านนอกบ้านนาก็ยังบ่อยากเจริญปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ต้องเข้าใจอ่ะแปลงกล้องแปลงหยังก่อนเด้อพี่น้องเด้อเออขี่ลงมาลิ่นทางใต้พี่พี่น้องเลยเลาะไปเลาะมาแบบพ่อผู้สาวพ่อผู้สาวซับน้อยพ่อแล้วก็พ่อผู้สาวอันในห้างพ่อพ่อกันเลยมื้อนี้พี่น้องเลยเบิ่งเบิ่งไปไหมบักดำนี่ว้าบรรยากาศพี่น้องเอ้ยคนก็บ่ได้อยากมีปานใดดอกมีแต่สัตว์สาวาสิ่งเนาะพี่น้องเนาะมีอันมีงัวมีหมาอะไรพี่น้องส่วนหลายคนนี่บ่อยากเห็นปานใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายามนี้นี่แม่นอยู่ทงไร่ทงนาเบิดพี่น้องเอ้ยเออเป็นอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยเนาะดำไร่ดำนาบ่ว่ากันเนาะชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่บ้านนี่ก็สิซ้ำมันบ้านห้างพู้นแหละพี่น้อง ตุชิตจะบ่ได้สู่อยากอัน อ่าสัมภาษณ์ผู้สาวไปได้รถเจอผู้สาวสีงามเลยก็คืนเองคือกันพี่น้องเลยเนาะ เว้าหยังก็ฮอดบ่เป็นพอได้แต่ทูๆไทยๆไป พอได้แต่เก๊กๆกะๆสัมภาษณ์กันได้พี่น้องเลย คืนแน่นะพี่น้องเลยเนาะ ต้องอ่าตู้แยกแน่แล้วก็ตู้แยงแล้วก็ตู้ตู้บอยแน่ จัง เพราะว่าชุมเพิ่นน่ะเคยสัมภาษณ์เรื่อยเกี่ยวกับเกี่ยวกับอ่าสาวไม่ฮัก แล้วก็สาวซ้ำน้อย ตู้ชิดนี่อยากแล้วเลย เบิ่งไอ้เฒ่าสอนเรามาแต่ใส่เด้ พายกระเป๋าย่างอยู่ กระเป๋าเพิ่นพี่น้องเอ้ย พากันมาใช้อันนี้สิเมื่อนำบ่ ฮะ เมื่อบ่เมื่อบ่เลยสิย่างเอา
ย่างเอา
ย่างออกกำลังกายบ่
ย่างออกกำลังกาย
เฒ่าสอนพี่น้องเอ้ยเนาะกับแม่ตุชิดเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย งัวน่ะบ่ได้หลีกรถได้พี่น้องรถหลีกงัวทำมาอยู่ อ่าบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ ใกล้แล้วใกล้สิฮอดเฮือนตุชิดแล้วพี่น้องเอ้ย อือ ฮอดแล้วนี่ก็ลงสีพี่น้องเนาะนี่ก็ได้ นี่ก็เฮือน อยู่แบบพอเพียงแล้วก็เพียงพอพี่น้องเลยเนาะ เอา เอา มาใช่นี่ตู้
ไปดิ
มาหยังอะนะ
ได้มาเอาแมวที่ไหนอยากได้แมว
ใครอยากได้แมวลูกชาวข่อยดิบ่
นี่ เออ ไปปะตั้งมาหามันครบเลย ปะปะปะไปไปปัดมือปัดมือบัดปัดมือน่ะ
อยู่เฮือนบ่มีบ่
ปัด
โอ้ตัวเวียงมาเอาเงินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัวเวียงนี่โพดโพอลี โอ้ ซัมมาเล็กอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะซัมมาเล็กยามเฮือน มากับแมวกับลิ้นน้ำกัน อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศก็เริ่มค่อยค่ำลงแรงแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะกะคือตุชิดเว้าเนาะผู้สาวสองคนนะกะเลือกเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มักผู้ใดกะอ่ะติดต่อมาเดี๋ยวตุชิดสิติดต่อให้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตุชิดสิไปจัดการเรื่องเฟซเรื่องไลน์ให้ติดต่อหาตุชิดเลิศสองคนงามๆพี่น้องเอ้ยอ่าผู้หนึ่งผู้สาวอ๋อผู้หนึ่งแม่ห้างพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะโดยพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยอ่ะมาสรุปเนาะพี่น้องเนาะผู้สาวสองคนกินกาคือว่าโสดเบิดสองเลยพี่น้องแต่ว่าผู้หนึ่งนะแม่นผู้สาวผู้สาวที่ว่าแบบว่าเคยมีแฟนกับล้มแบบบ่ได้จริงจังเนาะล้มแบบน้ำโทรศัพท์ซื่อๆน้องเพิ่นว่าเนาะอันนี้คือโสดหน่อยเผลอๆซิงพร้อมได้พี่น้องเนาะโสดโสดซิงซิงพี่น้องเนาะผู้ใดมักผู้ใดก็อ่าติดต่อมาเนาะตุสิทธิ์สิลองเป็นสะพานหักให้เนาะพี่น้องเนาะเป็นทั้งสะพานบุญสะพานหักเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อีกผู้หนึงนะแม่นสาวไม่ห้างพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีลูกติดเพราะว่าผัวเพิ่นนี่ทิ่มเพิ่นไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องฝากเพื่อนพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุสิทธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี